สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการอ่านประจำรายเดือนนะคะเป็นการอ่านไพ่พลังงานความรักนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะส่วนการแบ่งวันที่ก็เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะคะถ้าใครไม่ทราบราศีของตัวเองนะคะก็เข้าไป search ใน Google ได้เลยเนาะพิมพ์วันที่ของตัวเองที่เป็นวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเขาจะบอกเองว่า วันเกิดวันที่เท่านี้จะตกไปอยู่ในลัคนาหรือว่าราศีอะไรนะคะโอเคจริงๆแล้วส่วนการหาลัคนามันจะต้องหาจากการคำนวณ เอ่อเวลาเกิดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ลัคนาของตัวเองนะคะก็แต่โพสต์ไว้ใน community ก็เข้าไปดูใน community ได้ไปคำนวณ birth chart กันได้นะคะว่าคุณอยู่ในลัคนาอะไรถ้าคุณรู้จักราศีของตัวเองแล้วนะคะก็สามารถหาลัคนาได้การหาลัคนาจะต้องทราบเวลาเกิด ที่มันแม่นยำนะคะมันถึงจะบอกลัคนาบอกการเอ่อเวลาตกฟากของเราได้ว่าเราเนี่ยสถิตอยู่ในลัคนาอะไรการดูดวงแบบลัคนาจะค่อนข้างแม่นกว่าการดูแบบราศีนะคะเพราะว่าราศีเป็นแค่การแบ่งวันที่ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลัคนาจะดูแม่นกว่านะคะ โอเคมาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้นะคะแต่จะได้พลังงานให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนว่ายังไงบ้างนะคะขอไพ่พลังงานขออนุญาตเปิดไพ่กับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะแล้วก็ขอพลังงานสามใบนะคะให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนในวันนี้หน่อยค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนหน่อยค่ะ เป็นธาตุลมชัดเจน <laughs> มีความเป็นเด็กๆเป็นธาตุลมแต่ก็ อืมคุณอะมีคอมมิตเมนต์ไปละ แต่งงานแต่งการไปแล้วหรือเปล่ามีเจ้าของไปแล้วหรือว่าเข้าพิธีกับใครไปแล้วหรือเปล่าคะเออแล้วมากังวลใจมาแอบดูแอบส่องใครอยู่เนาะคนที่คุณแบบว่าเคยแบบ เคยมีจุดเริ่มต้นหรือว่าตอนนี้เหมือนกับคุณค่อยๆดู คนหนึ่งไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นคนรักของคุณนี่แหละ เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยนี้หรือเปล่าเพราะว่าคือสถานะคุณค่อนข้างชัดเจนมากว่าคุณนะคะเข้าพิธีไปแล้วอืมแล้วก็อยากอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะคือแบบอยากอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่ามีอารมณ์แบบ แอบมองแอบส่องหรือว่าเคยตัดใครไปออกไปจากชีวิตหรือเปล่าคนคนนี้หรือเปล่าที่คุณแบบมาถามถึงนะคะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณไหมคนที่เคยแบบว่า เอ่อเตะถ่วงเวลากันมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ลักษณะนะคะมันเป็นการลักษณะ อ่ะโอเคมาดูดีกว่าว่าเอาคนที่คุณมาถามถึงแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนแต่ว่าเอาคนที่คุณมาถามถึงดีกว่าว่าลักษณะ energy ของเขานะตอนนี้นะคะพลังงานของเขาคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณมาถามถึงคนที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมาถามถึงเป็นยังไงบ้าง คนนี้นะ ถ้าพูดถึงการเงินก็โอเคนะ การเงินเขาก็ดูดีนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไม่ใช่อารมณ์แบบชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเขาตัดสินใจได้ดีนะคะ การเงินก็จัดการได้ดีนะคะ อืม หรือว่า broke หรือเปล่า เออ ถ้าเป็นในลักษณะ broke คือแบบ short money นิดนึงก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่ามีความเป็นแบบว่า defensive นะคะ ปกป้องตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองนะคะ หรือว่าเขามีการ take action ทำอะไรสักอย่างใน เอ่อ ใน ในพื้นที่ของเขาอ่ะ อืม สร้างความมั่นคงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่ะ มาดูอีก ความช่วยเหลือนะคะ justice คนคนนี้เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆเลยนะคะ หรือว่าเขาทำงานในองค์กรที่เกี่ยวกับ เอ่อ ความยุติธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนักสืบ ผู้พิพากษาหรืออะไรก็ได้ หรือเป็นทนายความหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่มันอยู่ในเรื่องของความยุติธรรม หรือตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่ยุติธรรม ชอบความยุติธรรม แล้วก็ชอบความถูกต้องมาเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณน่ะมีคู่อยู่แล้ว แล้วคราวนี้คุณน่ะจะเข้ามาหาคนนี้นะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้ขอความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง คนคนนี้นะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือหรือเป็นคนที่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น หรือตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานะที่กำลังช่วยเหลือคนอื่นอยู่ก็ได้ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะทำงานในจุดที่แบบว่าต้องคอยช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ให้ความยุติธรรมกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องแบบว่าชั่งน้ำหนักดีๆ อืม ไม่สามารถที่จะเอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย อืม นะ อันนี้คือพลังงานของเขานะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า แล้วตัวคุณและตัวเขาเนี่ย เอ่อ จะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ตัวคุณและตัวเขาถ้ายังแบบว่า มาดูกันดีกว่าว่าคอนแทคกันอยู่ไหม เพราะว่าดูเหมือนไพ่แบบมันไปคนละทางอ่ะ มันไม่ได้พูดถึงเรื่องลักษณะความสัมพันธ์ขึ้นมา The Justice ขึ้นมาอีกแล้ว อ่ะ ขอเป็นใบแรก จะยังไงก็แล้วแต่เนาะในความสัมพันธ์นี้ขอให้เป็นอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน เสียใจแค่ไหน ไพ่เดิมขึ้นอ่ะ หรือว่ามีการให้ความช่วยเหลือนะคะ อืม การทำงานร่วมกัน โอเค คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุไฟก็ได้นะ เป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ เป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง อยู่บนพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน เขาก็ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นคนที่คอยเป็นผู้ให้ หรือคนนี้เป็น เป็นผู้ให้ก็ได้ ณ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเองก็ มีอะไรที่มันสะดุดในชีวิตอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่แบบคิดมากคิดเยอะ ไม่ คือแบบไม่นอนตายอะ คือแบบว่า เออ มีปัญหาอะไรคือเขาพร้อมที่จะจัดการ พร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะเข้าไป แล้วก็แบบว่า take action อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม คือ keep an eye on something ก็คือเหมือนกับว่าจับ ถ้าเขาทำอะไรแล้วเนี่ย คือเขาจะ เอ่อ เพ่งเล็งไปณจุดนั้น ถ้าเป็นเรื่องงานเขาก็คือ ถามว่าโฟกัสไหม คือมันไม่ใช่เรื่องของโฟกัส แต่มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอะ มัน มันมีคำว่าความรับผิดชอบขึ้นมา คนคนนี้ก็จะคอยรับผิดชอบณจุดจุดนั้น อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือ ถ้าเขาเป็นหัวหน้างานนะคะ เขาก็จะคอยแบบว่าเหมือนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็คอย support ลูกน้อง อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบให้งานมันเดิน แต่ถามว่าถ้าพูดถึงความคิดหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกอะ อารมณ์เขานะ เป็นอารมณ์ที่แบบเสียใจนะ รู้สึกว่าเขาเศร้านะคะ แต่ว่าด้วยภาระแล้วก็หน้าที่ด้วยความที่เขาเป็น The Justice เป็นคนที่คอยให้ความถูกต้องความยุติธรรมกับคนอื่น คนอื่นคอยพึ่งพาเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าข้างนอกเขาดูแบบค่อนข้าง strong ในจุดที่เขาเป็น ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาก็มีลักษณะ energy ที่เหมือนผู้ชาย คือเข้มแข็งแล้วก็ตัดสินใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตัดสินใจ ถ้ามีคนแบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ ให้คนนี้ช่วยตัดสินเลยนะคะ อืม มาดูคุณกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ ดูเหมือนคนทั้งคู่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลยเนาะ ไม่รู้ว่าได้คุยกันหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ แต่ว่ามาถามถึงคนเก่าๆหรือเปล่านะคะ คนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ตัวคุณชัดเจนมากว่ามากเวอร์ว่าแบบจะลันลาเป็นอิสระน่ะ ไม่ได้แล้วนะ คุณน่ะเหมือน settle down ไปแล้ว และกับคนเก่าๆเนี่ยคือไม่มี return ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้เจอกันนะคะ ในระหว่างที่คุณเนี่ยไม่ได้เจอกันตัวเขาอ่ะก็เครียดนะ เครียดแล้วก็นอนไม่หลับหรือไม่ก็มีความเจ็บปวดนะคะ มีความเจ็บปวด มีแผลอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย อืม เวลาตอนดึกๆเขาก็อาจจะคิดยังคงวนเวียนคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์นี้เคยเป็นตัวเลือกทางเลือกให้แก่กันเนาะ เป็นเหมือนทางเลือกที่คุณเคยแบบเก็บเขาไว้เป็นออปชัน เขาเคยเป็นตัวเลือกของคุณ เคยให้ความช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้คุณ คุณตัดสินใจแล้วเนาะ เหมือนคุณตัดสินใจไปแล้วอะนะคะ กับความสัมพันธ์ที่คุณแบบผูกมัดอยู่ณตอนนี้ แต่เหมือนว่าคุณแอบมาเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่าในการที่แบบว่า อยากให้โอกาสกับคนคนเนี้ย หรืออยากให้ความช่วยเหลือก็ได้ คุณเหมือนมองเขาไกลๆแล้วก็อยากให้ความช่วยเหลืออะไรเขาหรือเปล่า เหมือนแบบตัดไม่ได้อะ เป็นอะไรก็ได้ในฐานะอะไรก็ได้เนี่ย คุณอยากขอโทษเขาด้วย อยากยื่นมิตรภาพดีๆ แล้วก็อยากจะเหมือนกับเริ่มกันใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย เออ เข้ามาอยู่ในชีวิตกันเหมือนเดิมได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เพราะเหมือนคุณคิดกับคนคนนี้อยู่นะ คุณเหมือนรู้สึกผิดกับคนคนนี้หรือเปล่าคะ ยังมีความรู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาทำอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากขอโทษอะ ไม่รู้เหมือนกัน อืม มันมีแค่คุณที่รู้เนาะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ แล้วทำไมมันถึงอยากมีคำขอโทษ หรือว่าอยากมีมิตรภาพดีๆให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าคุณน่ะเลือกไปแล้วแหละ มองดูว่าคุณกับเขาน่ะ มันไม่ได้มีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์แบบมันไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เออ มันไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เขาก็ใช้ชีวิตของเขา คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ คุณเองก็อยู่ในส่วนที่คุณควรจะเป็น อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีการกลับมา reunion หรือว่า return ในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ฉันชู้สาว เป็นคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณชัดเจนมากว่าคุณเลือกไปแล้วนะคะ คุณมีทางเลือกไปแล้ว คุณเลือกคนใหม่ไปแล้ว แล้วก็คนเก่าๆ ถ้าเขาเป็นคนเก่าๆ ก็คือคุณก็ไม่ได้กลับไป reunion อะไรกับเขาเลย อืม หรือว่าในตอนที่คุณไปเลือกคนใหม่อ่ะ คนคนนี้แบบกำลังทุกข์ กำลังเสียใจ กำลังเศร้า สิ่งนี้หรือเปล่ามันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกผิดต่อเขา คุณมีความ คุณมีคนใหม่แล้วก็มีความสุข มีคนที่คุณเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาเหมือนกับว่าโดดเดี่ยว อยู่คนเดียว ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาต้องกลายเป็นคนที่สตรองขึ้น ในขณะที่คุณมีความสุข หรือว่าคุณมีคนใหม่เนี่ย ตัวเขายังแบบเจ็บปวดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะขอโทษเขา อืม คุณอาจจะกำลังแบบว่านึกถึงความดีของเขา หรือว่านึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นึกถึงความเป็นเขา คนที่ตรงๆ คนที่แบบว่า เอ่อ รักความยุติธรรม ไม่ยอมหัก ไม่ยอมงออะไรอย่างเงี้ย เออ คุณ คุณกับเขาอาจจะแตกแยก แตกหักกันนะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่เขาเป็นแบบนี้แหละ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เขาก็ดูแบบ ไม่รู้สิ ถามว่าน่าสงสารไหม มันไม่ได้ขึ้นคำว่าน่าสงสาร แต่มันเป็นลักษณะที่คุณรู้สึกเอ็นดูเขาแบบ เออ อยากเป็นมิตรกับเขามากกว่า อยากผูกมิตร อยาก เอ่อ make a mint อะไรอย่างเงี้ย อยาก make it peace อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันเป็นในลักษณะที่ว่าอยากให้เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม แบบก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน หรือว่าไม่เคยเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ว่าเป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แต่ว่าด้วยความที่นิสัยของคุณและเขาอ่ะ มันเป็นเหมือนเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเลยแบบอยากมีเขาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็เป็นไปได้ว่าคุณแบบมาถามถึงคนคนนี้เนาะ คนที่ไม่ใช่แฟนหรือว่าไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ใน เอ่อ ชีวิตของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณยังอยากให้ความรู้สึกดีๆกลับคืนไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะมีความรู้สึกผิดก็ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ผิดก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่มีสามัญสำนึกที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ตอนเนี้ยคุณอยู่ในจุดที่คุณก็มีความสุข แต่ว่าคุณมองกลับไปที่เขาอะ เหมือนกับว่าเขายังอยู่ในจุดที่แบบไม่มีใครให้พึ่งพาอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณเลยรู้สึกว่าคุณอยากเป็นคนคนนั้นที่คอยเป็นคนที่เขาสามารถพึ่งพาได้ เฮ้ย แบบถาม ถามหาฉันได้ แบบ เออ ขอความช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณอยากเป็นคนคนนั้น คนที่แบบพร้อมที่จะแบบให้มิตรภาพดีๆแก่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ใช่ในลักษณะที่เป็นการขอเป็นแฟนหรือขอเป็น เอ่อ ขอเริ่มต้นกันในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นในลักษณะของอะไรที่มันดูแบบมั่นคงแบบไปกันยาวๆ แต่ว่าเป็นไม่ได้เป็นคนรัก แต่ว่าเป็น เอ่อ คนที่อยู่ในชีวิตแบบสถานะอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นคนคนเนี้ยที่คุณอยากจะคอยดูแลเขาอะไรเงี้ย เออ มันเป็นลักษณะที่แบบว่าคุณอยากดูแลเขา คุณเห็นเขาเข้มแข็ง เห็นเขาแข็งแกร่ง เห็นเขายุติธรรมนะคะ เห็นเขาดูแบบเป็นคนตรงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคย เคยช่วยเหลือเขาด้วยก็ได้ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณมองว่าเขาก็ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อ คุณเลยรู้สึกแบบเอ็นดู รู้สึกดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ มาดูกัน <laughs> ทำไมแต่สับไพ่แบบนี้ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่แนะนำ ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ ถ้าแนวโน้มในความสัมพันธ์มันคงไม่มีหรอก ดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะ ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณนะอยากจะเริ่มต้นดีๆนะคะ กับคนคนนี้ก็ให้เริ่มต้นแบบจริงใจนะคะ อย่าเป็น อ่า อย่าแบบ อย่าลอกแลกเนาะ เริ่มต้นกับเขาด้วยความจริงใจ แบบให้มันแบบมั่นคงในระดับที่เป็น friendship กันไปได้เรื่อยๆ คำพูดอะไรร้ายๆ หรือว่าแรงๆ ก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้ชอบคำพูดของคุณก็ได้ หรือว่าคำพูดของคุณอาจจะเคยทำร้ายคนคนนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือเขาเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว เพราะงั้นคุณก็สามารถที่จะพูดตรงๆกับเขาได้ แต่ว่าพูดในลักษณะที่ถนอมน้ำใจ ไม่ใช่พูดให้เชือดเฉือนน้ำใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำคือให้ระวังคำพูดของคุณนะคะ หนึ่ง ระวังคำพูดที่ไม่ได้ให้เกียรติเขา หรือว่าระวังคำพูดที่แบบว่าคุณเคยกัด เคย เคยคุยกันตอนที่แบบอยู่ อยู่ในความสัมพันธ์อะ คุณอาจจะเคยคุยกันได้แบบลึกซึ้งในระดับหนึ่ง แต่พอณตอนนี้ถ้าคุณอยากกลับเข้าไปในชีวิตเขาจริงๆ คือสิ่งแรกคือการให้เกียรตินะคะ ไม่พูดถึง เอ่อ ความสัมพันธ์ที่แบบมันพูดในลักษณะที่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ลามปามหรือแบบพูดถึงอะไรที่มันลึกซึ้งเกิน เกินขอบเขต เพราะสิ่งที่คุณต้องดูด้วยว่าสิ่งที่คุณจะให้เขาอะคืออะไร เป็นแค่เพื่อนใช่ไหม เพราะงั้นก็คุยแบบเพื่อน ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อน แต่ว่าฉันจะยังคุยกับเธอในลักษณะแบบนี้คือมันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังคำพูดเนาะ อันนี้เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ แล้วมันจะค่อยๆเริ่มต้นกันได้ เริ่มต้นกันไปได้เรื่อยๆ อ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ใจร้ายก็ได้ในการที่จะแบบว่า เนี่ย อืม ไพ่แนะนำ <laughs> ไพ่แนะนำคือสองถ้วย <laughs> อ่ะ ไพ่แนะนำคือสองถ้วยมันอาจจะไม่ใช่ถ้าคุณ ถ้าคุณนะคะ มีคนรักของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อยากจะทิ้งคนรักของคุณไปเพื่อที่จะไปเริ่มกับคนนี้ คือดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณก็เป็นมีคู่อยู่แล้ว ก็ให้เตือนตัวเองว่าตัวเองมีคู่อยู่แล้วนะ อันนี้คือหนึ่งนะคะ อันที่สองคือเป็นลักษณะของการให้แล้วก็ได้รับที่เท่าเท่ากันนะ อันนี้คือคำแนะนำ ถ้าอยากเข้ากลับเข้าไปในชีวิตของเขาคือเขาให้คุณเท่าไหร่ให้เขาเท่านั้น อืม อันนี้คือถ้าเขาแต่มองว่าเขาคงไม่เทให้ไม่เทให้คุณจนแบบหมดหน้าตักหรอก เพราะงั้นไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะคนคนนี้ยุติธรรม เพราะฉะนั้นอ่ะคนที่เข้ามาหาเขาคือเขาไม่เอาแบบเล่นๆ มาแบบเป็น The Fool เล่นหัวเขานี่คือเขาตัดทิ้งแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากกลับเข้าไปในชีวิตเขา อยากไปดูแลเขา อยาก อยากเป็นเพื่อนกับเขานะคะ ให้ ให้เข้าไปดีๆ ไปแบบมั่นคง ไปแบบ consistent นะ inconsistent ไม่เอานะคะ ไปแบบสม่ำเสมอ เป็นเพื่อนนะคะ ไป ไปแบบ ถ้าวันนี้มาแบบเพื่อน พรุ่งนี้ก็ต้องมาแบบเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เออ ไปแบบราบๆเรียบๆแบบนี้ ให้ ให้รู้เป้าหมายของตัวเองว่าต้องการอะไรนะคะ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม่มีแฟนนะคะ ก็ค่อยๆเปิดเผยความรู้สึก ถ้าอยากกลับไปอยู่ในชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็ค่อยๆเปิดเผยความรู้สึก แต่เป็นไปแบบช้าๆ แบบมั่นคง ให้เขารับรู้ได้ว่า เอ่อ คุณมาแน่ๆ ไม่ได้มาเล่นๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คีย์หลักเลยคือเขาให้มาเท่าไหร่คุณก็ให้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ได้อยากให้เขาไม่อยากให้เขาเยอะ ก็อย่าเพิ่งไปให้ความหวังเขาเยอะนะคะ ให้ค่อยเป็นค่อยไปแบบนั้นดีกว่าเนาะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นแส เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบขึ้นคือเป็นแน่นอนเป็นไพ่ที่เข้ามาในรูปร่องรอยเดียวกัน คือเขาไม่ชอบนะอะไรที่บูชิดนะคะ อะไรที่แบบว่าไม่จริง sneaky แบบมา sneak มาแอบมาส่องมาแบบโกหกหลอกลวงอะไรเงี้ย คือคนนี้ไม่เอาแน่นอน เพราะว่าไพ่เขาขึ้น The Justice ชัดเจนมากเนาะ เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆนะคะ ก่อนที่จะกลับไปหรือว่าคุยกับคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ ขึงขังด้วยลักษณะนิสัยของเขาเอง แล้วก็ด้วยความที่เขาแบบอยู่ในความรับผิดชอบที่มันแบบจริงจังอะไรเงี้ย อืม เพราะงั้นคุณก็ถ้าไม่อยากหน้าแตกนะคะ ก็เออ อย่างที่บอกคือให้ไปประมาณนี้ อ่ะดูไพ่ The Oracle นะคะ ไพ่ขึ้นว่า Retreat เนาะ Trust นะคะ Let your friend help you นะคะ ก็ถ้าอยากได้คนนี้กลับเข้ามาในชีวิตหรือว่าอยากให้คนนี้อยากกลับเข้าไปในชีวิตของคนคนนี้นะ คือปล่อยให้เขา เคยอยู่ยังไงก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นนะคะ อย่าไปเปลี่ยนแปลงเขาหรือว่าอย่าไป push อะไรในความสัมพันธ์นี้ ก็อย่างที่บอกคือไปเป็นไปแบบเป็นเพื่อนนะคะ ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนช่วย ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมกันก็ให้เพื่อนช่วยคอยพูดหรือว่าเออแบบเป็นคนนัดทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มีเพื่อนไปด้วย อย่าไปกันสองต่อสองเนาะ แล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นเนาะว่าเอ่อความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมัน ถ้าคุณยังตัดเขาไม่ได้จริงๆ คุณมีความ รู้สึกรุนแรงกับเขา ไม่ว่าจะในฐานะอะไร แต่ว่าให้คีปให้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ให้รู้ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไร แล้วการกลับไปเพื่ออะไรนะคะ ให้เชื่อมั่นว่าโอเค คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีหรือเป็น best friend ของคุณก็ได้นะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณแบบเออยังอยากแบบ ยังอยากไปดูแลแหละ เออ มันต้องมีแหละ มันต้องมีอะไรพิเศษแหละ ไม่งั้นคุณไม่ยังไม่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเขาขนาดนี้หรอก ทั้งที่คุณเองก็แบบเลือกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า เขาอยากบอกอะไรคุณ I left you before you could leave me การที่เขาทิ้งไป เอ่อ จากไปบอกเลิกก่อนเนี่ย เป็นเพราะว่าเขากลัวคุณจะบอกเลิกเขานะคะ I regret lying to you ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็โกหกคุณเนาะ เออ ถ้าเขา ถ้าเขาเคยโกหกคุณเขาก็เสียใจนะ You and I were too young ตอนนั้นคุณและเขาอาจจะกำลัง เด็กอยู่มากๆก็ได้นะคะ ในเรื่องของ spiritual หรือว่าเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ยังเป็นผู้ใหญ่ไม่มากพอ เพราะงั้นน่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่า มันมีทั้งความกลัว มีทั้ง เอ่อ การเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย เออ เข้ามาเป็นหลัก มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงก็ได้นะคะ เออ ก็อยากให้เปิดใจนะคะ ได้รู้จักกัน ได้รู้จักกันใหม่ก็ได้เนาะ เราก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ข้างหน้าจะเป็นยังไง อนาคต ห้า ปี สิบ ปีก็ไม่รู้ว่า ถ้าคนคนนี้ยังอยู่ในชีวิต แล้ว เอ่อ มีอะไรที่มันเปลี่ยนไป คุณกับเขาก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไปยิ่งๆขึ้นไปก็ได้ กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือแม้กระทั่งวันใดวันหนึ่งนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นคู่รักที่มันไม่ได้มีอุปสรรค หรือว่าเป็นคู่รักที่ถูกต้องแล้ว เมื่อเวลามันมาถึงก็ได้นะคะ ก็อยากให้ keep optimistic นะคะ คิดบวกเข้าไว้เนาะในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะตอนนี้ก็ ก็นั่นแหละ ถ้าคุณแบบทิ้งเขาไม่ได้จริงๆ ก็ให้ keep เขาเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนที่เป็นบุคคลที่สาม หรือว่ามือที่สาม ถ้าคุณ เอ่อ มีความหวังดีกับเขาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปเดือนหน้าเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ถ้าคุณแบบยังอยากแบบ อยากฟังต่อนะคะ ว่าคุณจะได้กลับไปคุยกับเขาไหม ได้เจอกันไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ได้เป็นกลับมา เป็นคนในชีวิตของกันและกันอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่เข้ามารับชมเก่า แล้วก็ผู้ชมใหม่ที่เข้ามา ก็ เอ่อ ยินดีมากๆนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เผื่อคลิปต่อไป หลังจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแต่ก็จะมีมาอ่านเป็น Pick a Card ให้เลือกกองไพ่เนาะ จากหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้ แล้วก็จะเป็น เอ่อ คลิป random นะคะ เป็นการสุ่มอ่านนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เป็นของใคร แต่ว่าถ้าฟังแล้วมันแบบตรงกับที่แบบว่า เออ ดวงของเราเลยอะไรเงี้ย ก็ อ่า เคลมได้ ไม่ได้ว่ากันนะคะ แล้วก็จะเป็นคลิปส่องนะคะ คลิปส่องก็จะคอยมาส่อง energy ของคนที่เรา เอ่อ จะจ้องสายตาอยู่ด้วยนี่แหละ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง อารมณ์เขาเป็นยังไง เขาทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ย เออ จะมีการส่องกันประมาณนั้นนะคะ เพื่อให้เราแบบได้ข้อมูลเยอะขึ้น เผื่อเราแบบอยากได้ข้อความหรือว่าเราอยากรู้อะไร อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะการอ่านรายดวง ดวงรายเดือนนะ มันอาจจะไม่ได้แบบ specific หรือว่าตรงกับทุกๆคนอะไรเงี้ย เราก็เลยมีคลิปเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการอ่านยาวๆไปจนถึงสิ้นเดือน จนกว่าจะได้อ่านคลิปรายเดือนกันใหม่ในเดือนหน้านู่นแหละเนาะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแม่หมอไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ